คุณแม่เคยเจอไหมคะ ลูกน้อยของคุณแม่ร้องไห้งอแงแบบที่เราไม่ทราบสาเหตุ จริง ๆ แล้วค่ะการร้องไห้ของลูกเนี่ยนะคะ เป็นการสื่อสารแบบหนึ่งที่ลูกน้อยเนี่ยอยากจะบอกอาการต่างๆ ให้กับเราค่ะ ซึ่งสาเหตุยอดฮิตเลยนะคะคุณแม่ก็คือลูกน้อยหิวค่ะ บางทีลูกน้อยดูดนมไปได้แป๊บเดียวเองนะคะ ร้องไห้อีกแล้ว เป็นเพราะว่าระบบย่อยอาหารของลูกน้อยเนี่ยยังทำงานเร็วค่ะ สามารถสังเกตได้เลยก็คือลูกน้อยร้องไห้นะคะ ลากเสียงยาว ดูดมือ หรือว่าหันหน้าไปทางหัวนมแม่ นั่นเป็นเพราะว่าลูกน้อยหิวนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ 2 ค่ะคุณแม่ ลูกน้อยเนี่ยนอนไม่สบายตัว อาจเกิดจากผ้าอ้อมที่อับชื้น เปียกหรือว่าสกปรกร่วมด้วยค่ะ ลูกน้อยเนี่ยจึงนอนหลับไม่สบายนะคะ และร้องไห้ออกมาเพื่อสื่อสารให้คุณแม่เข้าใจค่ะ สาเหตุที่ 3 ค่ะ อาจเกิดจากอุณหภูมิที่สูงหรือต่ำจนเกินไป คุณแม่สามารถสังเกตได้ง่าย ๆ เลยก็คือใช้ฝ่ามือนะคะ สัมผัสที่บริเวณหลังคอของน้องค่ะ หากยังมีความอุ่นอยู่นะคะ แสดงว่าอุณหภูมิในร่างกายของน้องปกติดีค่ะ แต่ในกรณีที่สัมผัสแล้ว อุณหภูมิในร่างกายสูงหรือต่ำจนเกินไป สันนิษฐานได้เลยว่าลูกน้อยเนี่ยเป็นไข้ไม่สบายตัวหรือว่าปวดท้องนะคะ ลูกน้อยเลยร้องไห้ออกมาค่ะ สาเหตุที่ 4 ง่วงนอนหรือนอนไม่พอนั่นเองค่ะคุณแม่ เวลาที่ลูกน้อยเนี่ยนอนไม่พอนะคะ ก็จะร้องไห้งอแงออกมา แล้วก็เอามือขยี้ตาค่ะ เป็นสัญญาณให้รู้นะคะว่าลูกน้อยเนี่ยง่วงนอนแล้วก็นอนไม่พอนั่นเองค่ะ และสาเหตุสุดท้ายนะคะคุณแม่อาจเกิดจากการที่ลูกน้อยนอนมากเกินไปค่ะ ในบางครั้งนะคะ ลูกน้อยต้องการเพียงแค่ให้คุณแม่เนี่ยอุ้มหรือกอดเขานะคะ เพื่อที่จะได้ขยับตัว และต้องการไออุ่นเพียงเท่านั้นเองค่ะคุณแม่ ถ้าคุณแม่อยากรู้ทริคหรือเคล็ดลับดีๆในการเลี้ยงลูกนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Umbili Official ไว้ด้วยค่ะ